อาการมันเป็นยังไงอะครับ
ออทิสติกอาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านอารมณ์และการเข้าปัญหาเรื่องการเข้าสังคมเวลาอารมณ์เหมือนประมาณว่าเข้าสังคมเวลาจะคุยกับคนอื่นนี่อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนฝืนๆว่าไม่กล้าเข้าไปคุยให้สังคมเข้ามาก่อนแล้วผมเข้าหาสังคมประมาณนี้คืออาการของออทิสติกมันจะสลับแบบนี้แหละและอย่างหนึ่งคือสมาธิสั้นผมเป็นคนสมาธิสั้นอารมณ์เหมือนว่าถ้าทำเองในสิ่งที่แบบไม่รักไม่ชอบมันอารมณ์เหมือนฝืนๆมันอารมณ์เหมือน สมาธิไม่อยู่กับที่ประมาณนั้นครับน้อง
ว่างๆพี่ต๊อบชอบทำอะไรเหรอคะ
ว่างๆพี่ก็ชอบตัดคลิปลง TikTok ครับน้อง
พี่ต๊อบแต่งเป็นอะไรเหรอคะหนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ
ผมแต่งเป็นโทคิโทมุยจิโร่เป็นเสาหลักหมอก
พี่ต๊อบเคยประกวดไหมคะ
ไม่เคยประกวดเลยครับอลิสแต่งเป็นตัวอะไรครับ
หนูแต่งเป็นอาเนียจากเรื่อง Spy X Family ค่ะ
ผมจำท่ายิ้มอันนี้ได้
จริงๆกลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยก็จะมีถ้าเกิดเราจะเช็คเขาง่ายๆเนี่ยก็คือปกติ ถ้าเราสังเกตเพื่อนๆเราก็คือเขาจะไม่สบตาเราเวลาเขาพูดคุยจะชอบก้มหน้าไม่นำพาหรือไม่พาทีหรือไม่คุยหรือไม่เข้าสังคมยากอะไรเงี้ยนะครับแล้วชอบทำอะไรย้ำคิดย้ำทำ